เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้อิสระฟาร์มวัวงามเมืองพลมีงัวราคาหลักพันมาฝากพี่น้องเนาะครับ
แม่นครับ
งัวราคาเริ่มต้นมื้อนี้ราคาใดครับ
ตัวนี้สาวน้อยนี่กำพร้านี่5,500 บาทครับ
พี่น้องครับวันนี้มีงัวกับ40ตัวเนาะเอาวันนี้เบิ่งตัวแรกก็คือสาวน้อยกำพร้านี่พี่น้องครับราคา
ครับ ครับ
5,500 บาทบ่น้อยพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้ครับเนาะ
ครับ
ราคากับพอฟังพอต่อพี่น้องครับปะไปเบิ่งครับนี่แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้ราคาใดครับไอ้มื้อนี้
ครับ ตัวนี้11,000 บาทครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้นี่11,000 บาท
ครับ
อันแม่ลูกลูกตัวแม่เท่านี้ครับ
อันนั้น16,000 บาทครับ
16,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะแม่สูง100ประมาณ130บวกนะครับเนาะมันนี่ไปเบิ้งตัวต่อไปครับผมอยากให้ว่าราคานี่คือให้เบิ้งคร่าวๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปเบิ้งคลิปยาวในช่อง YouTube ผู้หันพี่นะครับจะได้เบิ้งราคาเต็มพี่น้องครับอ่ะมันนี่ที่เบิ้งแบบคร่าวๆแบบยาวๆเร็วๆเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ อันนี้ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับนี่
แม่ลูกลูกตัวผู้แม่โล้นธรรมชาติจริงๆครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ราคาครับมื้อนี้
25,000 บาทครับ
25,000 บาทพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้โตต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้กันนี่เนาะ
แม่นครับ
ราคาครับตรงสิ
12,000 บาทครับ
12,000 บาทพี่น้องครับวันนี้ตัวได้อีกครับที่นี่
ครับ ตัวพี่เลยครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งตัว
อันนี้เป็นแม่ลูกนี่ครับ
ครับวันนี้มาเบิ่งแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียแดงๆนี่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่สิครับราคาครับวันนี้
26,000 บาทครับ
26,000 บาทครับพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้เอาตัวต่อไปครับวันที่นี่
ตัวต่อไปจะเป็นแม่ท้องนะครับ แม่ท้องใหญ่ๆนี่กะท้อง7 เดือนนี่กะ25,000 บาทครับ
25,000 บาทนะครับเนาะของผมครับเอาต่อเลยครับที่นี่
ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับ ลูกตัวเมียอยู่ทั้งพุ่น
แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะ
23,000 บาทครับ
23,000 บาท
อันนี้เป็นแม่ท้องนะครับนี่อันนี้ท้อง อัน8 เดือนนี่ก็
ทอง8 เดือนราคาได้ครับวันนี้ครับ
ราคา23,000 บาทครับ
23,000 บาทครับตัวนี้นะครับ
ครับ
อันนี้แม่บามันหัวโล้น
อันนี้ท้อง8 เดือนกว่าคือกันครับนี่หัวโล้นธรรมชาตินี่ก็28,000
ทอง
บาทครับ
28,000 บาทครับพี่น้องครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแม่ท้อง7 เดือนนี่ก็23,000 บาทครับ
23,000 บาทเป็นครับนี่ทอง 7 เดือน
ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ F1
ตอนนี้ลูกเขานะครับเนาะลูก F1
แม่นครับแม่ท้องน้ำ6 เดือนนะครับ
แม่ท้อง6 เดือน
แม่สูง150
ราคาครับตัวนี้
39,000 บาทครับ
39,000 บาท
ครับอัน
อันนี้เป็นเลือดลอยนะครับเนาะตัวนี้
เป็นแม่นครับ เป็นเลือดร้อยแม่ลูกซื้อ2 ได้3 ครับ
เป็นแม่ลูก ซื้อ2ได้
แม่ท้อง8 เดือนครับ
3 แม่ท้อง8 เดือนกับซีไว้1 3 และนี่ลูกก็เลือดลอยนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้แม่บ่ติดกลมเนาะราคาครับมื้อนี้
ครับ 67,000 บาทครับ
67,000 บาทครับพี่น้องครับไปที่นี่เอาตัวนี้ได้ครับที่นี่
ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับ ลูกล้อๆอยู่ทั้งผลละครับ
ครับแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้
35,000 บาทพระลูกพูนครับเรียนมาอยู่มันไปเรียนน้ำกัน
เดี๋ยวลูกกำลัง เอาพี่น้องครับเท่าไหร่ครับ
35,000 บาทครับ
35,000 บาทครับตัวนี้
ครับ
ไปเบิ้งคลิปเต็มช่องหมูหันเนาะ
ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกแม่ท้องขึ้นกันนะครับนี่
แม่ลูกแม่ทองครับพี่น้องครับราคาครับคมนี่
สวยๆครับ ราคา43,000 บาทครับ
43,000 บาท แม่ลูกลูกตัวแม่นี่นะครับ
อันนี้ 10,000 บาทครับ แม่ลูก
10,000 บาท
เป็นซาลาเล่ครับนี่
แม่ชาโลเล่นะครับเนาะ
ครับ
บันนี้แม่ลูกชาเล่นี่นะครับครบนี่
แม่ลูกซาลาเล่23,000 บาทครับ
23,000 บาทพี่น้องครับ
อันนี้เป็น
เราแม่ลูกงามๆนี่นะครับ
บามันแดงนี่25,000 บาทครับ
25,000 บาทพี่น้องครับแม่ลูกสีแดงนี่นะครับ
ครับ
เอาบันนี้โตต่อไปเป็นสายหูนะครับเนาะ
ครับเป็นสายหูครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวผู้
เป็น แม่ลูกลูกโตผูครับพี่น้องครับ ราคาครับมื้อนี้
29,000 บาทครับ
29,000 บาท แม่ใส่ยางไป60บวกนี่ผสมกับเจ้าช่องไทยหาจีนราคาได้ครับมื้อนี้
36,000 บาทครับ
36,000 บาท ตัวนี้แม่ทองความกินน่องนี่
ตัวนี้
ราคาครับมื้อนี้
35,000 บาทครับ
35,000 บาทผสมกับบามันแดงเขาอยู่เนาะ
ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกคือกันนะครับนี่
เอา เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ที่ราคาได้ครับมื้อนี้
แม่นครับ 22,000 บาทครับ
22,000 บาทพี่น้องครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียนี่18,000 บาทครับ
18,000 บาทพี่น้องครับ
อันนี้เป็นแม่ลูก
วันนี้
ลูกตัวเมียนี่15,000 บาทครับ
ตอนนี้แม่เขาเนาะครับเนาะ
ครับ
15,000 บาทอันหน้าแม่ทองงามๆอยู่นะครับ
แม่สาวทองหาเดือนนี่25,000 บาทครับ
เอาหมดไปครับวันนี้
ยังอีกครับนี่
ตัวนี้
ตัวนี้กับแม่ท้องสาวทองแรก6 เดือนกว่ากับ17,000 บาทครับ
17,000 บาท
แม่นี่ก็เป็นแม่ลูกคือกันนะครับลูกแดงๆงามๆแม่นี่22,000
เป็น
บาทครับ
22,000 บาท
ครับ
เอาตรงสี่เนาะถ้าผู้ใดเบิ่งว่ามันเว้าเร็วเบิ่งบ่ชัดเจน YouTube ของหันก็มี
แม่นครับ
นะครับแล้วว่าหรือขอเบิ่งคลิปเพิ่มเติมได้
ได้ครับ
นะครับถ้าผู้ใดสนใจฟาร์มแทนมื้อนี้
อยู่ที่บ้านนนเมืองตำบลนนคาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นทั้งเบอร์โทรกับ0857665054 แล้วก็ ID ไลน์กับเบอร์นี้ทั้ง Facebook ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
อิสระซอเสือ2ตัวเนาะ
แม่นครับ
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ